ตายกขาขึ้นเหมือนพี่จุนจุนเห็นไหมเนี่ยยกขาขึ้น เออหันหน้ามาทางนี้สิลูก <laughs> ยกขาขึ้น เออเก่งค่ะยุนตัวเก่งจังเลย โหนใหม่โหนใหม่ยกขาขึ้นใหม่ อ่ะมันคมอย่าไปจับ ตามมาโหนตรงนี้ใหม่เร็วๆโหนตรงนี้ใหม่ อ่ะโหนโหนเมื่อกี้อ่ะจุนจุนยกเอออ่ะหนึ่งสองสามอ่ะโหนยกขาขึ้น ยกขาเออ ตาโหนดิ ตายกขาขึ้นหน่อยตา
โตไปโหนไปแล้วยายน้อย
ถ่ายรูปให้
จะถ่ายวิดถ่ายรูปให้นะไปโตไปโหนไป
จะไปโหนเลยเดี๋ยวยายน้อยถ่ายรูปให้
โหนให้แข็งแรงนะไปโตไปโหนเร็ว เออไปโหน
เอาตาโหนยัง โหนอย่างตามหัวเจ้าของ โหนนะโหนนะ ยวน ลงดีๆ
แต่ก็กินแล้ว
ปัดอย่างนี้สิมันจะโดนหัวนะตัวเองจากขี้ฝุ่นเนี่ย
ดูอะไร
ปัดอย่างนี้แล้วก็ไปโหนใหม่ โหนหันหน้ามาทางแม่
ตาไปโหนนะตาไปโหน
ยังไง
อ่ะตาดูโตนะดูโต
ยังก็ไง
โต
อ่ะ
ตาไปโหนเร็ว ตาไปโหนไป
ใจ ยังไงนี่อ่ะ
เอาไว้นี่แหละรองเท้าแม่เจี๊ยบ เอาไว้นี่แม่ใส่แล้ว แม่ไปเอาหรอกแม่เอาเพียงมาใส่ให้ โอ้ยจะมันลงจังไหนบุ้ย ไปโหนใหม่โหนเลี้ยวขาขึ้นด้วยนะ
ไอ
อ่า
ไอ
กาแฟลูกกาแฟ
ค่ะ ค่ะวางไว้แล้วค่ะ ค่ะ งั้นไปเก็บของให้ป๊าป๊า กองไม่ได้กองเหม็นเน่าไปเนี่ย บอกว่าระวังแตก
ตาอะไรอ่ะ
แต่
มันหางจระเข้